สวัสดีครับพี่น้อง พบกับผมบ่าวสกล เลิกงานแล้ว สิมาหาเบิ่งไอ้ เขาเอิ้นว่าไอ้ตลาดคลองถมของคนไทยนะครับ มันเป็นหว่างที่ทิ้งเสื้อผ้าทิ้งหยัง โอ้ โอ้ นี่ดิ เบิ่งก่อนนี่ นี่ครับ เกิบนะครับผม พวกเกิบพวกหยังนะครับ เพิ่นสิทิ้งนะครับ แล้วก็เสื้อผ้า เสื้อผ้าที่อยู่ในนี้ โอ้ พุ้นนะ โอ้ เลือกเอา มีแต่ตัวดีๆ พี่น้องนี่ เสื้อผ้านะครับ เพิ่นเอามาทิ้งนะครับ นี่ครับ มีแต่ตัวดีๆ นะครับ เกงยีนนี่ ถ้าแม่นอยู่บ้านเฮานี่ เอานี่ ผมพาดมือนี่นะครับ ถ้าแม่นอยู่บ้านเฮานี่ โอ้ บ่ต้องห่วงเลย นี่ครับ เกงยีนครับ มีตัวดีครับ นี่นะครับ อันนี้คือเพิ่นเอามาทิ้งเป็นถังขยะทิ้ง อู้ หยังวะนี่ อู้ นี่พี่น้อง ของดีเลยนี่ นี่ อู้ ผมลองเบิ่งนี่ พับไว้อย่างดีพุ้นนะ เอานี่ แม่นหยังเนี่ย เอานี่ เปิดเบิ่งก่อนนี่ นี่ครับ กางเกงพี่น้องมึงดู มีแต่ตัวดีๆ เด้ครับ นี่ครับ ผมสิหาวางตั้งกล้องให้พี่น้องเบิ่งก่อน มีแต่ตัวดีๆ เดี๋ยว มันเป็น แต่ละหมู่บ้านสิมีนะครับ นี่ครับ กางเกงพี่น้องเบิ่งดู พุ้นนะ มีตัวใหม่ๆ เลยครับพี่น้องนี่ นี่ครับ โอ้ย เซ็ตโจรบ่าวสกลล่ะ หนึ่งตัว สองตัว นี่ครับ นี่ครับ ใหม่ๆ เลย นี่ครับ สามตัว ใส่เฮ็ดงานก็ได้พี่น้องนี่ สามตัว เอา รายการ สี่ตัว เสื้อกีฬา นี่ครับ เป็นแต่ดีๆ ทั้งนั้นครับผมนี่ นะครับ รายการเลย ผมเอาไปหมดถุงนี้เลย นี่ครับ ถุงนี้ผมเอาไปหมดเลยนะครับ แม่นหมดครับ เสื้อกีฬานี่ครับ ดีๆ ทั้งนั้นครับผม แจ๋ว เดี๋ยว รายการครับ ครับ มาถึงช่วงครับ นี่ ใหม่ๆ ทั้งนั้นเลยพี่น้องนี่ครับ ใหม่ๆ ทั้งนั้นเลยครับ ครับ แจ๋วครับ ใหม่ๆ ทั้งนั้นเลย โอเคครับ นี่คือ ไอ้วางทิ้งขยะของช็อปฟาร์มโบนัสนะครับ แจ้งพิกัดก่อน แต่ว่าหมู่บ้านอื่นก็มานะครับ วางนี่สิเป็นหยัง เอาเบิ่งวางนี่ก่อน อันนี้เป็นเสื้อผ้า วางนี่สิเป็นอิหยังเนาะ ตกใจ ตกใจรูปนี่ โอ้ อันนี้สิเป็นตุ๊กตานะครับ ตุ๊กตา นี่เลยตุ๊กตา พวกหมอนข้างตุ๊กตานะครับ กระเป๋าน้อย กระเป๋า ครับ ตุ๊กตา นี่ ผ้า นี่ นี่ครับ นี่ ยังว่านี่กระจกบ่นี่ เบิ่งให้มัน ได้เบิ่งแล้วก็เบิ่งให้หมดก็ซะ ยังกระจกอยู่บ่นี่ โอ้ นี่เป็นรูปพับ นี่ครับ นี่ เอา นี่นะครับ คือช็อป ว่าง นี่ครับ เพิ่นเอามาทิ้ง แต่ว่าบ่าวสกลรายการแล้วนี่ครับ มีแต่ตัวใหม่ๆ เลยเสื้อผ้าครับ แจ๋ว ลาไปก่อนครับ คลิปนี้ครับผม เลิกงานครับ พี่น้อง หากนมาฮอด นี่ นี่ช็อป นี่เป็นช็อปฟาร์มโบนัสครับ นี่ครับ โอเคครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ มาแล้ว มาแล้ว มื้อนี้มาแล้วพี่น้อง นี่ละ บ้านเขาเป็นที่ละนะครับ เพิ่นจะเอามาไว้ให้คนไทยเอาไปใส่นะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ